กระเดื่องทดแรงในรถที่มีโช้คเดี่ยวบางรุ่นนะครับ มันมีประโยชน์ยังไง ติดตามชมครับ กระเดื่องทดแรง ก็ นั่งนึกๆในสมัยวัยรุ่นผมก็สงสัย แล้วก็หาคำตอบมานานแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อตอนเราวัยรุ่นเราก็สงสัยนี่ว่า พอตอนนี้เราไม่สงสัยเราเลยไม่ได้ไม่ไม่ได้หยิบขึ้นมาพูดนะครับ แน่นอนก่อนจะไปกระเดื่องทดแรงมาไล่เรียงก่อนว่าระบบโช้คหลังอะ แรกเริ่มเดิมทีก่อนจะมีโช้คเดี่ยวแล้วก็มีกระเดื่องครับ มันเป็นยังไง มันมีข้อจำกัดอะไร เดิมทีครับไม่ต้องคิดมากครับอ่ารถมอไซค์รุ่นแรกๆรุ่นเก่าๆ มันก็คิดโดย common sense ครับมันมีสวิงอาร์มมีล้อ แล้วก็ โช้คก็ยันตรงสวิงอาร์มเลย ง่ายๆ ก็คือ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมีการแตกแขนงของ มอไซค์เป็นหลายๆประเภทประเภท มันมีความต้องการที่ต่างกันครับ ก็เลยมีการคิดแล้วก็พัฒนาให้มันเหมาะการใช้งานแต่ละแบบมากขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยจุดที่ทำให้ ให้วงการมอไซค์มีการปรับปรุงมากๆเนี่ยผมยกให้รถวิบากเลยครับโช้คหัวกลับก็เกิดจากรถวิบากโช้คเดี่ยวยุบเยอะก็เกิดจากรถวิบาก เพราะว่าเราพยายามหา ปรับปรุงรถไปในจุดที่ดีขึ้นดีที่สุดครับ จนจนข้อจำกัดเดิมอ่ะของระบบโช้คเดิมมันมันมีข้อจำกัดเยอะ เราเลยต้องหาวิธีในการวางโช้คใหม่ แน่นอนรถวิบากเริ่มเดิมทียุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็เป็นโช้คคู่อยู่เลย โช้คคู่เนี่ย อันนี้ ดี ที ร้อยนะ รุ่นพ่อเราครับเราผมไม่ทันผมก็เด็กๆมาก ตอนที่พ่อขี่อาขี่เนี่ย ผมโตมาก็รุ่น ถ้าวัยรุ่นมมต้นก็เริ่มที่โนวาดิมคุสภาโนวาแล้วมปลายก็เริ่มจะเป็นโนวาซูเปอร์อากิล่าเทน่าอะไรประมาณรุ่นนี้ครับ พวก ดี ที ร้อยอะไรเนี่ยคือไม่ทัน ทันเต็มที่ก็ อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ แซด ก็ต้องประมาณประถมแล้วประถมแบบปห้าปหกคือพวก R พวกนาซื้อมาขี่ เอาเป็นว่าแรกเริ่มเดิมทีมอไซค์ก็เป็นโช้คคู่ครับเราก็รู้กันโช้คคู่โดยทั่วไปผมจะเล่าเป็นพื้นฐานนะครับ มันก็จะเป็นสวิงอาร์มจุดหมุนสวิงอาร์ม อันนี้จุดหมุนล้อ แล้วก็อันนี้หูโช้คบนล่าง โช้คก็จะยุบ ยุบช่วงนี้ช่วงนี้เป็น stroke โช้คนะครับ อันนี้ก็เป็นความยาวโช้คแน่นอนเราคุยกันเรื่อง การซับแรงสะเทือน เราก็จะเน้นไปที่ stroke โช้คหรือช่วงยุบของโช้คและช่วงยุบของโช้คมันจะเป็นคนละตัวกับช่วงยุบของล้อนะครับ แต่กรณีนี้ถ้าเป็นโช้คคู่โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่โช้คคู่เนี่ยเขาจะวางหูหูโช้คแล้วก็ แกนล้อเกือบจะแนวเดียวกัน ใกล้เคียงก็คือเพราะนั้นโช้คยุบเท่าไหร่ล้อจะยุบใกล้เคียงกับโช้คอย่างเช่น กรณีนี้ ดี ที ร้อยน่าจะยุบตามข้อมูล เก้าสิบ หรือ ร้อย มิลตัวนี้ครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงที่เป็นช่วงยุบเนี่ย เก้าสิบ ถึง ร้อย มิลนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ประมาณนี้ไม่หนีกันนี้ เพราะฉะนั้นตัวล้อเนี่ยมันเยื้องศูนย์หน่อยก็เต็มที่ก็ เต็มที่ก็ร้อยมิลเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะยุบยุบใกล้เคียงกับตัวโช้คนะครับ ดังนั้นพอถึงจุดหนึ่งครับมันไม่พอ พอเป็นรถวิบากนะ มันยุบแค่นี้มัน มันไม่พอมันดีไม่พอมันเร็วได้ไม่พอคือการช่วงยุบที่เยอะเนี่ยมันจะทำให้คนขี่ไปได้เร็วขึ้นแล้วก็รถมันจะช่วยคนได้มากขึ้นเพราะนั้นเขาก็มีวิธีหาวิธีการใหม่ๆจนสุดท้ายก็เป็นโช้คเดี่ยว ผมขออ้างอิง โช้คเดี่ยวยุคแรกเลยยุคแรกก็คือเป็นโนจะเรียก monocross monoshock อะไรก็แล้วแต่ยุคแรกมัน เรายังไม่ได้ใส่ใจไม่ได้คิดค้นอะไรที่มันพิสดารมากยุคแรกเลยทุกยี่ห้อก็คือโช้ค เอาแบบภาษาบ้านๆก็คือมันโช้คยันตรงยันตรงมาถึงจุดหมุน swing arm อยู่นี้จุดหมุนล้ออยู่นี้ swing arm จะทรงอะไรก็แล้วแต่อาจจะทรงนี้หรือทรงสามเหลี่ยมแบบนี้แต่สุดท้ายโช้คก็คือจะยันตรงกับ swing arm ก็คือยันที่เฟรมอันหนึ่งยันที่ swing arm หนึ่งเพียงแต่ เพียงแต่ในรูปเนี่ย มันมีขาต่อ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งอ่ะแบบนี้เลยยุคแรกยุคแรกแบบนี้เลยครับ swing arm อยู่นี่ โช้คก็จะยันแถวๆนี้ แต่นี่คือเป็นยุคหลังแล้วมันก็จะเยื้องแล้วยันแถวๆนี้ มันก็จะได้ช่วงยุบที่มากขึ้นโดยที่เราใช้โช้คที่ไม่ไม่ต้องมี stroke เยอะมากและการที่ช่วงยุบของล้อกับช่วงยุบของโช้คมันไม่เท่ากันเราจะเรียกทั้งสองอันนี้ว่าอัตราทดนะครับกรณีนี้ที่ผมพูดมันคืออัตราทดเฉลี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงเรียกอัตราทดเฉลี่ยเอาเป็นว่าถ้าผมพูดถึงอัตราทดก็ถือว่าเป็นอัตราทดเฉลี่ยแล้วกันครับทั้งทั้งทั้งการ หลักมันก็คือ วิธีคิดนะครับยกตัวอย่างตัวนี้เป็นยันตรงง่ายๆเลยตัว ล้อก็จะยุบแบบนี้ อันนี้เป็นช่วงยุบของล้อนับจากดุมนะครับ ขึ้นไป นี่จุดหมุนแล้วก็โช้คในตรงนี้เป็น เค ดี เอ็ม ก็จะวางอย่างนี้ ในยุคแรกก็จะวางอีกองศาหนึ่งแต่นี่คือมันมันพัฒนามาไกลแล้วเอาเป็นว่าให้เข้าใจเรื่องอัตราทดผม ตั้งตุ๊กตาแล้วครับ สมมุติตัวนี้ ตัวอย่างนะครับล้อยุบหกนิ้วตัวล้อเนี่ยยุบได้หกนิ้วแต่ตัวโช้คตัว stroke ของโช้คยุบสามนิ้วแสดงว่าอัตราทดของ รถคันนี้ เอาหกเอาเอาช่วงช่วงยุบของล้อ ตั้งหารด้วยช่วงยุบของโช้คนะครับ ก็จะเป็นสอง สองต่อหนึ่งหารได้สองก็คือเป็นสองต่อหนึ่งหมายถึงหมายถึงล้อยุบไปสองนิ้วโช้คยุบนิ้วหนึ่งง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ จะได้เข้าใจ ตรงกันนะครับ ทีนี้พอมันเกิดอัตราทดเนี่ยการการยันตรงแบบยุคยุคแรกนะครับโช้คมันจะยันแบบนี้เลยผมหารูปไม่ได้นะเอารูปนี้เป็นเป็นตุ๊กตาแล้วกันยันแบบนี้เลย stroke โช้คก็จะน้อย สมมุติเราต้องการโช้คยุบยุบหกนิ้วอันนี้อาจจะอันนี้อาจจะยุบแค่สองนิ้ว มันอาจจะได้อัตราทดสามต่อหนึ่ง ดังนั้นวิธีคิดของ ผู้ผลิตก็คือ อัตราทดมากอัตราทดน้อยมันมีข้อดีข้อเสียหมดเลยครับอัตราทดมากอย่างตุ๊กตานี่ผมขอเทียบกับระหว่างสามต่อหนึ่งกับสองต่อหนึ่งอัตราทดมากหมายถึง ล้อสวิงสามนิ้วโช้คโช้คยุบหนึ่งนิ้วกับอัตราทดน้อยกว่าสองต่อหนึ่งหมายถึงล้อสวิงสองนิ้วโช้คยุบหนึ่งนิ้วถ้ารถคันนี้ยุบหกนิ้วเท่ากันแสดงว่าตัว stroke โช้คยังไม่เท่ากันแบบอัตราทดที่มากกว่าก็จะเป็น stroke โช้คแค่สองนิ้วล้อล้อยุบหกล้อเคลื่อนตัวหกนะครับอัตราทดที่น้อยกว่าคือตัวโช้คอาจจะยุบสามนิ้วตัวล้อยุบหกเหมือนกัน
อัตราทดน้อยกว่าโช้คก็จะรับโหลดน้อยกว่า อัตราทด มากกว่าโช้คก็จะรับโหลดมากกว่าครับ
แล้วก็อัตราทดที่น้อย โดยส่วนใหญ่ล้อมันจะสวิงได้เร็วกว่านะครับเพราะว่าล้อมันไป มันไปสามนิ้วแต่โช้คไป ไปแค่หนึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้ฟังพูดแล้วงง <laughs> พูดเองงงเองเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆกันผมอธิบายเอาได้บ้างแต่เดี๋ยวเอาเป็นตุ๊กตาให้ง่ายกว่านั้นดีกว่าง่ายกว่านั้นเอาที่ง่ายสุดก็คือจะได้เห็นตัวเลขอัตราทดหนึ่งต่อหนึ่งกับสองต่อหนึ่งเออทำไมผมไม่ยกตัวอย่างอันนี้เนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งหมายถึงโช้คยุบหนึ่งล้อไปหนึ่งกับอันหนึ่งคือสองต่อหนึ่งโช้คยุบหนึ่งล้อไปสอง ลองสังเกตภาพครับ ถ้าโช้คยุบยุบแค่นิ้วเดียวแต่ ล้อไปสองนิ้วเนี่ยมันจะมีความ sensitive เออ sensitive ของล้อมากกว่าคือล้อมันจะ นวลเนียน sensitive แล้วก็พอมันมีตัวคูณเนี่ยมันมีอัตราทดเนี่ยเวลารับแรงกระแทกเนี่ยล้อมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแต่แน่นอนแลกกับโช้คที่รับรับ load มากกว่านะครับต่อ ต่อหนึ่งนิ้วนะครับรับ load มากกว่าแต่สุดท้ายก็มีสปริงมีอะไรมาช่วยมันก็ต้องหาความพอดีครับถ้ายกตัวอย่างให้สุดโต่งเลยอัตราทดที่เยอะมากๆครับเยอะมากหมายถึงว่าอย่างเช่นโช้คยุบหนึ่งนิ้วล้อยุบห้านิ้วเนี่ยล้อเคลื่อนตัวห้านิ้วนะครับลองนึกภาพครับ rebound กับ compression มันต้องมันต้องสร้างแรงมากๆเพื่อจะต้านต้านไออัตราทดเยอะๆเนี่ยครับเพราะล้อมันมันพอเรามีอัตราทดเยอะมันเหมือนคันนะครับล้อมันจะออกแรงได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นตัวโช้คเนี่ยก็ต้องมี rebound มี compression ที่เยอะ มันก็ต้องดึงแรงดึงเยอะมันก็เกิดความร้อนเยอะซีลก็เสื่อมเร็วน้ำมันก็เสื่อมเร็วเนี่ยมันมันต้องแลกกันต้องแลกกันอัตราทดน้อยก็โช้คจะเคลื่อนที่เร็ว แต่พอโช้คเคลื่อนที่เร็วเนี่ย เราก็ต้องใช้โช้คที่ความฝืดน้อยความฝืดน้อยมันต้องทำไงแกนโช้คต้องเล็กหน่อยซึ่งมันเล็กได้นะครับแกนโช้คเล็กได้เพราะว่าอัตราทดมันน้อย load ที่รับมันน้อยแกนโช้คมันเลยยิ่งเล็กยิ่งดี เราเข้าใจผิดกัน คือหลายคนคิดว่าแกนโช้คแกนโช้คยิ่งใหญ่ยิ่งดีโช้คหลังนะครับจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับดีที่สุดก็คือ แกนโช้คที่เล็กที่สุดที่รับแรงไหว เล็กที่สุดเท่าที่รับแรงไหวซึ่งอาจจะใหญ่เท่านิ้วโป้งก็ได้หรือจะเล็กแบบเท่านิ้วก้อยก็ได้ที่ load มันรับแรงไหวดังนั้นมันขึ้นอยู่กับอัตราทดตรงนี้ด้วยครับอย่างเช่น รถโช้คคู่มันอธิบายยากมากเอออย่างเช่นรถโช้คคู่นี่ครับอัตราทดมันแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็คือรูรูล้ออยู่นี้หูโช้คอยู่นี้มันแทบจะเป็นเส้นตรงเลยมันอาจจะมีอัตราทดนิดเดียวแต่ว่าถือว่าน้อยมากนะครับแกนโช้คมันเลยเล็กมากเห็นไหมครับแกนโช้คมันแบบสิบมิลอะไรนี้เองอ่ะสิบมิลสิบสองมิลเองเพราะว่ามันรับ load น้อยกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเป็นโช้คคู่ มันเป็นโช้คสองข้างด้วยสองข้างเนี่ยคือ อัตราทดมันแทบจะเป็นถ้านับนับแกนเดียวก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้านับรวมมันคือสองต่อหนึ่ง สองหนึ่งหมายถึงว่า มันหนึ่งต่อหนึ่งแต่เราใช้โช้คสองต้น ถ้าว่าตัวโช้คต้นหนึ่งมันแบ่งกันรับ มันหาแรงลงไปครึ่งอีกซึ่งว่าถ้าว่าโช้คโช้คคู่เนี่ยแกนมันต้องใหญ่ไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับใหญ่ก็ฝืดเปล่าๆแต่แต่กลับกันถ้าพวกโช้คเดียวยันตรงเนี่ยคือตัวแกนมันจะใหญ่เลยใหญ่ประมาณ สิบห้ามิลยี่สิบมิลเลยครับเพราะว่าแรงมัน โหลดตรงนี้มันรับเยอะกว่ามากสปริงมันต้องแข็งกว่ามากสปริงแข็งก็มีแรงถีบเยอะ แรงถีบเยอะ rebound compression มันก็ต้องเยอะเพราะมันต้องสู้กับสปริงทีนึงแกนมันต้องใหญ่แต่มันไม่ได้ที่ใหญ่ที่สุดก็ใหญ่เท่าที่มันรับแรงไหวแค่นั้นเลยครับนี่คือดีสุดเพราะว่าการที่เป็นการที่มีแกนโช้คใหญ่มากอะ ช่วงช่วงซีลเนี่ยมันก็เป็น ความฝืดเป็น friction อยู่ดีเขาก็เลยให้มันพอดีที่สุดก็คือให้รับแรงไหวเล็กที่สุดเท่าที่รับแรงไหวครับ ประมาณนี้ประมาณนี้หลักการเอามาดูกันต่อยังไม่เข้ากระเดื่องเลย เราต้องรู้จักอัตราทดก่อนเพราะว่าถ้าไม่รู้จักอัตราทดก็จะคุยกัน เรื่องกระเดื่องมันจะไปยากทีนี้พอรู้อัตราทดแล้วจะจะไปเร็วๆแล้วนะครับเร็วขึ้นแล้วเพราะว่าเรามีความพื้นฐานแล้วทีนี้พอมีการพัฒนาเรื่อยๆเราต้องมีอัตราทดมาเพราะว่าเราต้องการให้ล้อสวิงมากขึ้นในรถวิบากตอนนี้ในรถบ้านอะไรก็แนวคิดเหมือนกันแล้วก็ประสิทธิภาพด้วยอัตราทดน้อยอ่ะ น้อยประมาณหนึ่งนะน้อยแบบพอดีเนี่ยมันจะประสิทธิภาพดีกว่าอัตราทดเยอะๆก็คือโช้คมันรับแรงน้อยกว่าแล้วก็ความเนียนความเนียนหมายถึงความละเอียดในการรับแรงอย่างเช่น ล้อล้อสวิงสามนิ้วโช้คยุบหนึ่งนิ้ว กับล้อสวิงสามนิ้วโช้คยุบสองนิ้วอ่ะไอตัวที่ล้ออัตราทดน้อยกว่าก็คือล้อสวิงสามนิ้วโช้คยุบสองนิ้วไอตัวโช้คยุบสองนิ้วอ่ะเราสามารถอ่าเขาเรียกอะไร rebound compression มันไม่ต้องเยอะเหมือนอัตราทดเยอะพอไม่ต้องเยอะเนี่ยความเนียนโหลดทุกอย่างมันน้อยกว่าโช้คก็ทำงานได้เนียนกว่าความร้อนก็น้อยกว่าโดยรวมคือประสิทธิภาพมักจะดีกว่านะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องหาความพอดีซึ่งความพอดีตรงนี้เราไม่ต้องคิดมากโรงงานเขาเขาทำมาแล้วเราแค่เข้าใจรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แค่นั้นบอกครับต่อมาทำไมถึงมีกระเดื่องอ่าในรถวิบากรถวิบากเลยส่วนใหญ่ต้องมีเพราะว่ารถวิบากรถวิบากรถบ้านเลยนะรถบ้านเลย เค แอล เอ็กซ์ ซี อาร์ เอฟ มีกระเดื่องมาเลยเพราะว่ารถพวกนี้อย่าง เค แอล เอ็กซ์ สองห้าศูนย์เนี่ยสเปคไทยหลังยุบเก้านิ้วส่วน ซี อาร์ เอฟ หลังยุบเจ็ดนิ้วครับเจ็ดหรือแปดนิ้วเจ็ดนิ้วอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่ายุบเยอะมากเพราะฉะนั้นพอยุบเยอะมากเนี่ยเขาต้องวางโช้คกลางนะวางโช้คกลางถ้าไม่มีคือถ้าไม่มีกระเดื่องครับเขาก็ต้องวางตรงๆเขาต้องวางโช้คนี้เลยผมก็จะวาดแล้วกันง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายเขาต้องเอาโช้คหูนี่ที่เฟรมแล้วก็โช้คก็ต้องยันที่ swing arm เลยหรือ swing arm จะ ยันตรงนี้ได้ต้องคือไม่มีกระเดื่องนะยัน swing arm เลยซึ่งการยันตรงแบบนี้มันมีมันมีข้อเสียหนึ่งคือแรง มันเกิดแรงบิดแนวอื่น ก็คือจุดรับแรงอ่ะมันรับแรงแรงแนวตรงนะครับแต่ว่าเวลา swing arm ทำงานเนี่ยมันทำงานอย่างนี้ มันเกิดแรงบิด แรงบิดที่ดันโช้คให้ไปทางนี้ นึกภาพออกไหมครับ เพราะมันงออย่างนี้โช้คมันตรงนี้ พอพอโช้ควางวางใกล้จุดหมุนมากเนี่ย พอล้อล้อล้อสวิงเนี่ย มันเกิดแรงเค้น แบบนี้ก็เลยทำให้โช้คเบียดเบียดข้าง การทำงานมันก็ไม่ดีมันฝืด แล้วก็การสึกหรอมันสูงนะครับ ซีลมันรั่วเร็ว การมีกระเดื่องเนี่ย นอกจากจะจะเป็นการสร้างอัตราทดตามที่ผู้ผลิตต้องการแล้วเนี่ย เขาต้องการอัตราทดเท่าไหร่ หนึ่งต่อหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง เขาสามารถสร้างกระเดื่องได้เลย ดีไซน์ให้มันได้อัตราทดที่เขาต้องการเลย แล้วก็อันที่สองก็คือลดแรงลดแรงกระทำด้านข้าง เพราะว่าเวลาโช้คทำงานนะครับ โช้คทำงานมันจะกระเดื่องก็จะหักล้าง อย่างเช่นคาวาซากิอันนี้ นี่คาวาซากิ Unitrack ก็โช้คทำงาน swing arm ดันแบบนี้ หูโช้คบน หูโช้คล่างอยู่ตรงนี้นะครับ ที่กระเดื่องนะครับ กระเดื่องเป็นตัว L แบบนี้ ฝั่งนี้ติดกับตัวถัง ฝั่งนี้ติดกับ swing arm แล้วก็มีหูดึง ดังนั้นเวลาโช้คยุบแบบนี้ โช้คก็จะยุบ ไอ้นี้ swing arm นี้ก็ยุบมาอย่างนี้แนวแรงแบบนี้ มันก็จะดึง ดึงให้ตัว L ครับ ตัวนี้ครับ ตัว L ตัวนี้ขึ้นข้างบน อันนี้ก็ขึ้นข้างบนปุ๊บ แรงมันจะขึ้น คือเกือบตรง มันเกิดแรงเค้นด้านข้างจะน้อยมากครับ เวลาโช้คยุบอย่างนี้ แรงคือ swing arm ยุบไปทางนี้ครับ ตัวนี้ยึดกับตัว L มันก็จะล้างไปฝั่งนี้ ตัว L เนี่ย หูหนึ่งยึดกับ frame หูหนึ่งยึดกับโช้ค นี่โช้คอยู่นี้นะครับ พออันนี้ล้างขึ้น อันนี้ก็ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะแนวแรงก็จะขึ้นนี้ แรงก็จะไปที่สปริงเกือบตรง คือมันจะมีแรงเค้นข้างอยู่บ้าง เพราะมันเป็นจุดหมุนนะครับ แต่ว่ามันก็น้อยกว่าการเอาโช้คยันตรงที่ swing arm มันก็ลดแรงแรงแรงเค้นด้านข้าง ทำให้โช้ครับแรงได้ดีขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็สร้างอัตราทดตามที่ผู้ผลิตต้องการได้เท่าไหร่ก็ได้ครับ อยู่ที่การทำกระเดื่องเลย คือจะแบบการแขนยาวแค่ไหนอะไรเงี้ย มันมันจะมีวิธีคำนวณ มันก็ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของคานงัดธรรมดาเลยครับ ก็แขนเป็นตัว L อย่างนี้ ฝั่งนี้เท่าไหร่ ฝั่งนี้เท่าไหร่ ความยาวต่างกันเนี่ย มันก็เกิดอัตราทดที่ต่างกัน เอาว่ารู้ประมาณนี้ครับ ซึ่งอัตราทดที่ผมพูดตอนแรกเลยคือเป็นอัตราทดเฉลี่ยก็คือว่าโรงงานเขาสามารถดีไซน์กระทั่งสมมติอันนี้ไม่สมมติอันนี้เป็นเป็น Unitrack เค แอล เอ็กซ์ เค แอล เอ็กซ์ มันยุบหลังยุบเก้านิ้ว โรงงานก็สามารถดีไซน์อย่างนี้ได้เลยครับ นี่สามนิ้วสามนิ้วสามนิ้ว โรงงานเขาเขาเขาดีไซน์อย่างนี้เลยคือสามนิ้วแรกสามนิ้วอัตราทดมากหน่อยจะนิ่มหน่อยสามนิ้วต่อไปอัตราทดจะน้อยลงความแข็งก็จะมากขึ้น อัตราทดต่อไปมันน้อยลงอีกความแข็งมากขึ้นอีกหรือเราเรียกกันภาษา คนบ้ารถนะคือมันเป็นการยุบแบบ progressive มันยุบแบบ progressive โดยใช้ กระเดื่องทดแรง ไม่ได้ใช้สปริงครับ คือมัน progressive ได้เพราะว่า มันสามารถออกแบบกระเดื่องให้ให้อัตราทดมันต่างกันได้ แต่แต่ที่ผมเรียกทั้งหมดเพราะว่าเรียกเฉลี่ยเพราะว่าจะได้คิดง่ายครับ เพราะว่าคือมันเฉลี่ยแต่จริงๆแล้วมันจะยุบเป็นเป็น linear linear ก็คือเท่ากันหมดทั้งทั้งทั้งเก้านิ้วก็ได้ หรือจะยุบแบบ progressive progressive คือสามนิ้วแรกนิ่มหน่อย เพราะว่าเอาไว้รูดสามนิ้วที่สองแข็งขึ้นเอาไว้โดดไว้แรงกระแทกสูง โดดสูงขึ้นหน่อยแต่สามนิ้วสุดท้ายเนี่ยเอาไว้แบบกระแทกโดดแบบ drop เมตรหนึ่งแล้วต้องการให้นิ้วท้ายมันเบรกรถอะไรเงี้ยมันสามารถดีไซน์ได้หมดเลยอยู่ที่อยู่ที่การดีไซน์ของผู้ผลิตนะครับ แล้วก็มันทำงานคู่กับโช้คด้วยกับ compression อะไรด้วย แต่นี่คือเกิดจากการดีไซน์กระเดื่องเลยอัตราทดมันจะเป็น progressive ถ้าเป็นแบบนี้ ซึ่งในรุ่นไหนผมบอกไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่เคยไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ หาข้อมูลมันต้องมันต้องจับขึ้นจับขึ้นแรงดูครับ จับขึ้นอารมณ์ว่าใช้สปริงอ่อนแล้วก็เอาน้ำหนักน้ำหนักมายกดูว่าช่วงช่วงไหนค่า K มันเปลี่ยนเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันต้อง test แบบนั้นเราไม่มีเครื่อง test ขนาดนั้นเราแค่เอาหลักการมาคุย แล้วก็บางยี่ห้อเป็น linear มี progressive คือยิ่งยุบยิ่งแข็งเออง่าย linear คือ ยุบเท่าไหร่เท่ากันหมด ยุบเท่ากันหมดใช้แรงเท่ากันยุบเท่ากันอ่าแล้วก็มี ingressive นี่ส่วนใหญ่จะเป็นยุคยุคแรก สุดท้ายก็เป็น กระเดื่องแบบนี้หมดเลยทั้ง ทุกยี่ห้อทุกยี่ห้ออันนี้ Honda ProLink ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าหลักการเหมือนกันแต่ว่าการการวางกระเดื่องไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง คือกลับกันอะคาวาเอาเอาขาเอากระเดื่องไว้ที่เฟรมแล้วก็ขาดึง Honda ก็เอากระเดื่องไว้ที่ swing arm แล้วก็ขาดึงอยู่ที่ <laughs> ก็เหมือนกันแค่กลับด้านกันเอาว่าหลักการเดียวกันหมดครับอยู่ที่การวางข้างบนก็ยึดติดกับเฟรม ส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นตอนหลังเป็นกระเดื่องแบบนี้หมดแล้วเพราะว่าการทำงานพิสูจน์มาแล้วนะครับในการพัฒนารถวิบากเนี่ยมาหลายสิบปีแบบนี้เหมาะสมที่สุด คืออาจจะไม่ถ้าเป็นรถประเภทอื่นเป็นจักรยานเป็นอะไรอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าพอเป็นมอไซค์เนี่ยแบบนี้เหมาะสมที่สุดโดย ชิ้นส่วนที่ที่เหมาะสมความแข็งแรง ความง่ายในการออกแบบและประสิทธิภาพที่สูงอะไรเงี้ย แล้วก็มันดีขนาดนี้ทำไมทำไมรถยุคหลัง ยังมีที่ยันตรงอยู่อีก ยันตรงอ่าผมคุยเรื่องเรื่องอัตราทดนะครับ มันก็กลับไปที่พื้นฐานกับที่อัตราทด ยันตรงแย่ไหมไม่ได้แย่เนี่ยยันตรงถามว่าแย่ไหม ไม่แย่แต่ว่าลองสังเกตครับ อย่าง เค ที เอ็ม เนี่ย จุดหมุนอยู่นี้ อันนี้สามเก้าศูนย์นะครับล้ออยู่นี้อันนี้ยึดกับเฟรม เขา แล้วก็ นี่ครับหูโช้คอยู่ตรงนี้ ผมว่ายิงตรงมาเลย สวิงอันนี้จุดหมุนนี่หัวล้อยิงมาเลย นี่ครับ สังเกตดูเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ เอาว่าเราไม่ได้วัดนะรถจริง แต่ผมดูด้วยตา มันแทบจะ หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย มันแทบจะเท่ากันเลย อัตราทดมันน้อยมาก น้อยมากหมายถึงดูจากรูปเนี่ยสองต่อหนึ่งด้วยซ้ำสองหนึ่งหมายถึงโช้คยุบหนึ่งนิ้ว ล้อยุบสองนิ้ว ซึ่งมันในอัตราที่ที่ที่ถือว่าน้อยนะครับ ซึ่งพอวางแบบเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้กระเดื่อง แล้วก็พอมันวางแนวนี้ครับ แนวแนวแนวแบบอัตราทดน้อยๆเนี่ย แรงตบข้างก็น้อย เพราะมันไม่ได้เข็น แต่กลับกลับกลายเป็นถ้ารถรุ่นเก่าๆเนี่ย รุ่นเก่าอย่างเช่น เอารุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็มี Exciter หนึ่งห้าห้า เออ Exciter หนึ่งห้าเลย โช้ควางตรงนี้เลยครับแถวนี้เลย แถวๆนี้เลย ตัวโช้คมันยุบยุบนิดเดียว stroke น้อยมาก แต่หลังมันยุบประมาณสี่นิ้ว ตัวโช้คมันยุบยุบน้อย พอยุบน้อยมากเนี่ย โช้คมันก็จะแข็ง แกนใหญ่แข็ง ถ้าจับที่โช้คแต่พอใส่กับรถมันก็โอเคครับ แต่ด้วยความที่ มันมันต้องโช้คมันต้องรับโหลดเยอะ มันเลยเก็บละเอียดไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าอัตราทดมันเยอะ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ของ Exciter นะครับ อัตราทดจะค่อนข้างเยอะ ดูจากจุดนี้เลยครับ นี่คือจุดหมุน ที่สวยงาม นี่คือจุดหมุนล้อ โช้คจะยันตรงนี้เลย โช้คจะสั้นมาก เพื่อให้ได้หาง หางหลังยุบประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ ผมจำตัวเลขไม่ได้ประมาณนี้ แต่ว่าตัวโช้คนี่ยุบแบบน้อย แล้วก็พอโช้ควางนี้เราตีแนวแรงก็จะแถวๆนี้ นี่คือช่วงนี้ นี่คือช่วงนี้ ฝั่งนี้มันยาวกว่า ฝั่งนี้มันจะมีตัวคานงัด การออกแรงตรงเนี้ยมันจะ ตรงนี้มันจะได้แรงเยอะกว่าที่จะแบบอย่าง เค ที เอ็ม เมื่อกี้มันแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลย ตัวท่อนหลังมันจะยาวกว่าท่อนหน้านะครับ มันเกิดระบบแบบคานงัดอะโช้คก็ต้องมีความหนืดเยอะ เยอะ มี compression เยอะ มีสปริงที่แข็งเพื่อสู้กับแรงงัดตรงนี้ครับ ถามว่าผมใช้ Exciter ไงก็เลยตัวอย่างได้ คือโช้คมันดีไหม ติดโรงงานถ้าโช้คสภาพดีนะครับ รถใหม่ ดี แน่น แต่ข้อเสียคือ มันเก็บลูกลูกละเอียดครับ เก็บละเอียดมันจะไม่เนียนมาก มันเก็บละเอียด มันเป็นก้อนๆอ่ะ มันจะไม่เก็บละเอียดได้ไม่ดีมากครับ แต่โดยรวมขี่ขี่ไม่รู้ถ้าไม่ได้ไปที่แบบเป็นเป็นขีดขีดถนนอ่ะ จริงๆอ่ะ ก็คือต้องสังเกตหน่อยเพราะว่ามันก็ช่วยในการยางที่ใหญ่ขึ้นเลยมันก็ช่วยหลายๆส่วนนะครับ แต่ว่าโดยโดยรวมก็คือถ้าเทียบกันถ้าเทียบกันอัตราทดที่ประมาณนึงมันจะขี่ดีกว่า เพราะโช้คอะไรก็รับโหลดดีกว่า มันกระจายเป็นการกระจายแรงมากกว่านะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ดังนั้นสุดท้ายไม่ว่าระบบมีกระเดื่องหรือไม่มีครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ เป็นโช้คเดี่ยวเนี่ยมันอยู่ที่การวางด้วย อย่าง เค ที เอ็ม เนี่ยเขา เขาคิดเยอะ เห็นไหมครับ พอพอสวิงอาร์มเขายาวพอเนี่ย แนวแรงเขาเขาวางแค่จะตรงกลางเลยเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องวางแบบมีกระเดื่อง แต่นี้รถรถวิบากมันจึงไม่ได้นะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องมีกระเดื่องให้มันวุ่นวายถูกไหมครับ มันมันได้อัตราทดเท่ากัน แต่ว่าความยุบมันก็ส่วนใหญ่ถ้าวางวางอย่างเงี้ยแบบ เค ที เอ็ม เนี่ยมันก็จะเป็น linear linear ก็ก็มาตรฐานใช้งานได้เซ็ตง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ถ้าอยากจะ progressive ก็ไปเล่นที่สปริงเอาอะไรเงี้ย เป็นสปริง progressive หรือว่าแต่ส่วนใหญ่ มอเตอร์ไซค์มัน linear เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายเพราะมันใช้งานมันเนียนกว่า มันซับแรงมันเนียนกว่า เพราะว่ามอเตอร์ไซค์รถถนนรถ street เนี่ยมันไม่ได้ต้องการต้องการความละเอียดขนาดนั้นเอาแค่แบบทำงานได้กระฉับกระเฉงอัตราทดพอดีพอดีก็พอ อีกหนึ่งตัวอย่างนึงอันนี้เป็นเบนเดลี่รุ่นไหนสักผมจำไม่ได้สามสองศูนย์ประมาณนี้ เขาวางอย่างนี้ก็ดีไซน์ดีไซน์ก็ค่อนข้างดี เพราะว่า swing arm อยู่ประมาณนี้ รูรูจุดหมุนอยู่ประมาณนี้ดูนะครับ swing arm หาไม่เจอตรงนี้หรือเปล่าหน้าแถวนี้ พอโช้ควางเนี่ยมันถ้าจะแบบถ้าจะแบบถ้าดูแนวแรงถ้าจะแบบว่าแนวแรงมันอยู่แถวๆนี้เลยอะต้องเห็นของจริงนะแถวนี้ถ้าว่าคือจุดนี้กับจุดนี้แทบจะเท่ากันเลยนี่หนึ่งหน่วยก็คือมันมันสองต่อหนึ่งเหมือนกัน พอสองหนึ่งเนี่ยสองต่อหนึ่งหรืออาจจะแบบฝั่งนี้อาจจะมากกว่าเล็กน้อยอะเท่ากับว่าตรงนี้ยุบประมาณสองนิ้ว ตัวนี้ยุบสี่นิ้ว ซึ่งอัตราทดก็ถือว่าดีโช้ครับโหลดน้อย การวางโช้คก็ตัดปัญหาเรื่องแรงตบข้างเพราะว่ามันวางแบบนี้ อย่างอีกตัวอย่างก็อย่าง อี อาร์ หก เอ็น ก็เหมือนกันครับ จุดหมุนอ่าดิฟแกนล้ออยู่นี้ จุดหมุน swing arm ผมหาไม่เจอ แถวแถวนี้ครับ แถวแถวนี้อ่าหูโช้คอยู่นี่เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คือโช้คอาจจะยุบอันนี้อาจจะยุบอ่าห้านิ้ว อันนี้อาจจะยุบสองนิ้วอะไรเงี้ยอัตราทดมันจะประมาณนี้ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ไม่ไม่ได้น้อยเกินไปและไม่สูงเกินไป แล้วก็การวางโช้คแบบนี้ข้อดีมันก็คือ ชิ้นส่วนมันน้อย ไม่ต้องมีกระเดื่อง ลดแรงตบ แล้วก็ล้วงมือปรับโช้คง่าย แต่อันนี้เราคุยเรื่องกระเดื่องนะกลับไปกลับไปกระเดื่องก่อนออกนอกเรื่อง ก็คืออันนี้เป็น full floater อย่างหนึ่งก็คือสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยที่พูดมาเพื่อให้เห็นภาพครับ คือการมีกระเดื่องมันมันมีเพื่อเพื่อตอบโจทย์หรือเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ของรุ่นนั้น อย่างรถวิบากเนี่ยการจะทำให้ช่วงยุบแปดนิ้วสิบนิ้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นโช้คเป็นโช้คคู่หรือโช้คแบบ ยันตรงไม่มีกระเดื่องเนี่ยมันต้องโช้คมันต้องยาวมากเลย แล้วก็พอยาวมากพื้นที่ก็จำกัด แล้วก็แรงตบข้างก็จะเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยมีกระเดื่องมาจัดการพวกนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีกระเดื่องมันเป็นการเป็นการจัดการการยุบตัว ให้เป็นแบบที่ผู้ผลิตต้องการจะเป็นแบบ progressive หรือ linear หรือ ingressive ก็ได้แล้วแต่เขาดีไซน์นะครับอยู่สมัยก่อนก็เราก็ลองมาเยอะวงการวิบากก็ลองแบบนี้ก็ลองแบบนี้ก็เคยมาแล้ว นะครับเราพัฒนามาไกลมากครับ ตอนนี้ถ้าเป็นรถวิบากก็เป็นกระเดื่องมาแล้ว กลับมาในรถบ้านพอพอรถวิบากรถแข่งได้ใช้รถบ้านที่ performance สูงหน่อยก็จะมีกระเดื่องมาให้เราใช้งานกันด้วยครับ อย่างรถเล็กเนี่ยตระกูลยามาฮ่า รถผู้ชาย หนึ่งห้าห้า ทั้งหลายแหล่ยกเว้นยกเว้น Exciter นะ Exciter มันเป็นรถตัวถูกรถแม่บ้านก็จะไม่มีเป็นช่วงล่างจะแย่สุดในตระกูลหนึ่งห้าห้า แต่ถ้าเป็นพวก อาร์ สิบห้า เอ็ม ที หนึ่งห้า หนึ่งห้า ทั้งหลายแหล่ทุกอันเลยที่เป็นรถผู้ชายอ่ะมีกระเดื่องหมดเลย ช่วงล่างเกินตัวมากดีเกินตัวมากหมดเลย แล้วก็รุ่นอื่นมีอีกไหม ผมไม่ออกรถเล็ก สมัย เอ็น เอส อาร์ ที แซด อาร์ มี ตัวสองจังหวะยุคหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อก่อนก็มีมาให้ครับมีมาให้มีมาให้ แล้วก็ นอกนั้นผมนึกไม่ออกไม่ได้ติดตามมาก ตอนนี้มันเป็นออโต้ไงออโต้มันก็โช้คคู่ก็ก็ไม่ต้องมีกระเดื่องแล้วมากมายครับโช้คโช้คคู่สรุปแล้วก็คือการมีกระเดื่องเนี่ยครับประโยชน์มันคือ สามารถสร้างอัตราทดออกแบบให้ได้อัตราทดตามที่ผู้ผลิตต้องการ สามารถทำให้สวิงอาร์มยุบได้เยอะขึ้น คือโช้คทำสามารถทำโช้คให้ยุบได้เยอะๆมากๆบอกพวกรถวิบากใช้หรือรถ performance สูงรถสปอร์ตอะไรก็มีนะครับเพราะว่ามันออกแบบกระเดื่องให้ลักษณะการยุบได้ตามที่ผู้ผลิตต้องการข้อเสียมันคืออุปกรณ์เยอะหน่อย มีลูกปืนทุกชิ้นที่กระเดื่องเนี่ยชุดกระเดื่องชุดอะไรมันต้องดูแลรักษาหมดเลยครับ ประโยชน์มันคือประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะครบถ้วน วันนี้ก็ประมาณนี้กึ่งคุยไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอธิบายเรียบเรียงข้อมูลยากนิดนึงให้เห็นภาพครับ แต่ว่าผมว่าเข้าใจได้ไม่ยาก คนที่สนใจถึงจะดู วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ